พอดี FC เพิ่นมา
แหน่สายเขาบ่
ยาม
เดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนนะครับ
ครับ
ผมมาแบบบ่บอกเลยเพิ่นบ่เห็นผมก็สิไปเฮียนเลาซื่อเดะ
ผมก็นี่ผมก็ผมไปหาฮอดบ้านพุ่นบ่ผมก็มาบ่
เออถ้าผมเที่ยวแรกกันนะผมมาเที่ยวแรก
จ้ะ FC มาหาตากันนะคะ
ผมก็มาบ่
เที่ยวแรกผมมาผมก็ไปหาเลาในบ้านผมขี่อ้อมบ้านสองรอบ
บอก ขี่ออมสองรอบเหมือนกันครับ
แล้วผมก็จึงโทรหาเลา
ไปถามเด็กหน่อยเอาเด็กหน่อยว่าเพิ่นอยู่บ้านสวนเพิ่นอยู่
<laughs>
ครับ
ป่าอยู่ป่า
ก็บ่เห็นเลยเลยโทรหา
ป่าอยู่ไสเหรอ
เออ
เอา <laughs> ว่าอยู่ไส
อันนี้ ไอ้หมูมาเคยมาเทื่อหนึ่งแล้วจ้า
แม่นครับ เที่ยวสอง
จ้า อันนี้เที่ยวสองเพิ่น เพิ่นได้เสื้อมาฝากพ่อเพิ่น
อืม เสื้อปุ๋ยนิลเพชร
ปุ๋ยนิลเพชร
แม่น
จ้ะ
พอดีคิด คิด มันเหลือในรถคิดพ้อก็เลยแวะมาหาทางไปพอดี
โอ๊ย ขอบคุณหลาย ๆ ที่คิดฮอดพ่อกับแม่
พอได้ใส่ เกี่ยวข้าวดำนาไปจั่งซั้นล่ะ
อืม
จะเฮ็ดเวียกเดะเสี่ยขยันเดะแม่นี่
ใส่เสื้ออันนี้แล้ว อั่น
ห้ามนอน
ต้อง อั่น
บ่ให้นอน
เออ
นอนบ่หลับ
พอดีเนาะสุดใจ
เสี่ยเฮ็ดเวียกเนาะ
บ่ได้ บ่ได้อยู่ดีจักเที่ย
พอดี
อันนี้ก็ของฝากจากทางเรณูเพิ่นนี่
ครับ
โอ้
ผสมเองเด้ออยากกินอันใดก็ใส่นั่นล่ะ
อั่น สุดใจ มารับมอบอันนี้แหน่นี่ <laughs> ให้สุดใจรับมอบอันนี้
<laughs> ของแท้เดะนี่
<laughs> เออ
แต่ว่าบักม่วงบ่ได้มาให้หลายเดะ
โอ้ย
จ้าๆ
ครับ บักม่วงมันหลายอยู่แต่ที่แรกว่าบ่ได้คิด
บ่เป็นหยัง
เด้อ
ว่าสิแวะ
ครับ
เอาเอาให้สุดใจ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่
อ
เอาพี่
เป็นคนรับมอบแหน่นั่น <laughs>
ของแท้นี่ของแท้
นี่ครับ ของแท้เลย
อ๋อ จ้ะ ของแท้จากเรณู
ขอบคุณ
เนียน
พะนะเพิ่นว่า
หลายๆครับขอบคุณหลายๆเนาะ
เพิ่นเพิ่นเคยมาหาผมเทื่อหนึงที่เอาเสียมาเทื่อหนึงแล้วอั่นปุ๋ยอัน
จ้ะ
อันคนเฉียวเนาะ
แม่น
จ้ะ
บัดนี้มันได้ไป
มาวันนี้ผมจำบ่ได้แหม
มันไปไกลโพดก็เลยได้ผมก็เลยขอเปลี่ยนบริษัท
<laughs> ไกลเมื่อสิ
เออ
ไกลกว่าเก่าอีกคือเก่า
<laughs>
แฮ่งไปไกลนี่หน้าเรื่อยๆพ่อ
เออ อา ๆนั่ง
แฮ่งนั่งนั่งนั่ง
อันนี้ก็
นั่งคุยกันจักหน่อย
แค่ข้าว
อั่น บัดนี้ทางนี้มาแต่ไสเกาะจ้า
เพิ่นเพิ่นเป็น FC
FC มาแต่
พี่ชื่อว่าหยังครับ
นี่มาจากทางพยัคฆ์ครับ
โอ้ ทางพยัคฆ์ ชื่อว่า อั่น แม่ลืมแล้ว
ไอ้เคนไอ้เคนครับ
แต่ว่า
<laughs> ไอ้เคน
พี่เคนครับพี่
ครับ
ครับครับ
จ้า
กินไปนำทาง
ทำนี่ละ
ครับ
ไปเรื่อย
เพิ่นเพิ่นเม้นเข้ามาดู๋อยู่เมื่อคืนนี่ล่ะ
อยู่พยัคฆ์เอง ขอบคุณหลาย
ก็เลยว่าได้จ้า
ที่เพิ่นยัง
ซั้นดอก เพิ่นว่า
จังไป
เข้าไปหาตอนเที่ยงได้บ่ครับ ได้ครับ
มา
ก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ยบ่แม่นว่ามาแล้วสิไปเด้
เหยียบแต่มัวแม่ลืม คันเห็นรถเลี้ยวเข้ามาจั่งคิดพ้อพอดีกับยากแขกพอดีพอดีจ้ะ
ไปนำกันละ
พอพอดีบ่ได้มากันไอ้ที่ว่าต้องโทรมาบอกก่อนสิครับปุ๊บผมถึงย้านมาแบบบ่ทัน ย้านมาทันมาธุระพร้อมก็เลยแวะมา
<laughs>
อ่
จักหน่อยนะ
อ๋อจ้ะ
า
ๆๆ
มาเล่นนำพ่อปอมมึงนะ
จ้ะ
แม่นจักหน่อยได้หาข้าวหาน้ำสู่กิน
จ้ะ
ก่อนล่ะครับ
นี่แหละครับ ผมก็ภูมิอกภูมิใจว่า
เพราะว่า เพิ่นมาเพิ่นก็สิได้เวลากินข้าวพอดี
เออ เรามีอันนั้นอยู่เดะล่ะ
เวลาใกล้สิเที่ยงแล้ว
มีหยังครับ
ส้มปลาโดเรานั่นเดะเออ
เออแม่นพี่เดี๋ยวพี่
ก็มี
กิน
เดี๋ยวสิเฮ็ด
บ่โด
ส้มปลาโดเพิ่งเฮ็ดวั่งหนึ่งนี่ล่ะเฮ็ดได้สองมื้อแล้ว
บ่แม่นเดะ สามมื้อ
สะเออสามมื้อแล้วแม่นบ่
เออสามมื้อสิเป็นแล้วจ้ะ
โอเค
อยากซิมอยู่ครับ อยาก
เดี๋ยวสิ
สิทอด
ซิมฝีมือพ่อปอมอยู่ครับ
ให้ สิทอด
มัก
โอเคโอเค
กับ สิทอดกับ
พี่
ลองกินสดให้เบิ่ง
ปิ้ง
สด
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพ่อปอมสิโชว์
อ๋ออ๋อ
เออ
มันกินอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้เด้อครับกับข้าวเดี๋ยวรอกินข้าวทึกสองคนเลยครับ
จ้ะ เราทอดทอดทอดสู่เพิ่นกินพอดี
ได้เลยครับพี่
แป๊บเดียว
จ้ะ ๆให้
โอเคครับ
แป๊บเดียวเด้อ
ไปทอดคราวเดียวจ้ะไปทอดคราวเดียว
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปจัดกับข้าวก่อนแป๊บเดียวครับ
ครับ
จ้ะ ๆ
โอ้มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อครับอัน
อ่านั่งคุยกันจักหน่อยเนาะ
FC เฮามาสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ก็บ่ถือว่า FC มันหยังก็ถือว่าลูกกับหลานเฮาน่ะเพิ่นผ่านไปผ่านมาจังซี่ล่ะไปไสมาไสก็ต้องกินข้าวกินน้ำซะกัน
แม่นครับ พอได้แวะเล่นนำซื่อซื่อนี่ล่ะ
นี่ครับคือลูกหลานเพิ่นก็สิลง
แม่น
ฮอด
เทียบไทย
อืม ไปฮอดใต้พู้นล่ะ
ทางไกลเติบเด้ครับทางใต้พุ่นน่ะป๊าด
เออ เอาบัดนี้ไตนี่ไปอยู่พู้นเลยรึเที่ยวเอา
ก็ไปกลับคือเก่าล่ะครับ เดือนละเที่ย แต่หั้นบ่อยากกลับมาพี้ก็นอนแถวกรุงเทพพู้นล่ะครับ
อ๋อ เออ แล้วเมียเดะหั้นหนิ
ก็เฮ็ดงานคนละหม้องครับ
อืมงัวเดะเป็นจั่งใด
อยู่ งัวก็ให้ผู้เฒ่าเลี้ยงให้แหล้ว
โอ๊ย
แหน่
ผู้ซื้อกับผู้เลี้ยงเนาะ
เอาหลายอันหลายแนวเนาะ
ใส่หัวแหน่ตั่วแม่
จับหลายอย่างคักแหน่
โอ้ ให้มันได้มีนำเขาแหน่ อยากไปอยู่บ้านแล้วล่ะ อันใดก็เลย
เออ
ล้าแล่นรถ
จ้ะ อะ เดี๋ยวจั่งมาคุยนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
ครับ
ครับ
โอ้อันนี้เอาค่อยหยอดเอาสิ
ฝีมือผมแล้ว
คันมันพอกินหมด
<laughs> สิได้
คันมันหมด
สิได้ อั่น ชิมฝีมือพี่สุดใจ
พ่อก็เอาเหล้า
สิว่า
จ้ะ
ใส่นำ คันพ่ออยากให้มันแรง
สิว่าแซ่บบ่แซ่บให้เว้า
โอ้
คันคัน
ได้เด้อ
คันว่านี่ก็เอาตัวนี้ใส่อย่างเดียวก็ได้ เพราะมี
เออ
เพราะว่า
หัวเชื้อตัวนี้อยู่แล้ว
แม่นอยู่
อืม
มีซองอยู่เดะล่ะสุดใจ
จิตใจมันต่ำ
คือคือจังว่าผมล่ะผมอั่น
โอ้ ๆ ๆ
เอา
แต่กี้ผม
ยกให้เลยบัดนี้
ไปอยู่กรุงเทพผมไปบ้าน
เห็นบ่
พูดตลอด
หมู่ผมมันขายอาหารอีสานพี่
เราไม่ใช่กู
ซื้อแต่เพียงมาให้ยัดได้หลายก็แล้ว มันบ่เป็นหยัง
กำลังคุยกันเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังนำจ้ะ
เพราะว่าคันพ่อสิไปใช้แต่ปุ๋ยเคมีซุมื้อนี้บ่ไหวดอกตาย ผมบอกเลย
โอ้
ซื้อข้าวกินดีกว่า
ซุมนาหลายนี่มัน เฉพาะ อั่น ยูเรียเนาะ สอบละพันห้าพันหกเนาะ
โอ
ครับ ตอนนี้พัน พัน้ห้าร้อยห้าสิบ พันหกล่ะ
เมื่อย
ยูเรียเดะ
ไอ้พวกหมู่ หมู่นาหลาย หมู่สี่สิบห้าสิบไร่จั่งซี้แหม
แม่น
เฮ้ย ไคแห
ตาหน่ายเนาะ
นั่น
น่ผมนาบ่หลาย
หั้นล่ะ ก็เลยเป็นโอกาสของผมได้ขายดีบัดนี้ของผมขายช่วงนี้ขายก็บ่ทัน
บ่หลายบ่หลายก็ลงทุนหลาย คันลงทุนตั้งแต่เริ่มปั่นพู้นแหม
แม่นครับ
แม่นอยู่ แม่นอยู่แม่
หนึ่งน่ะเราไถนาเรา
คือ
เราเตรียมดินก็ค่ารถค่าน้ำมันก็ต้องขึ้นเดะซุมื้อนี้อย่า
แม่น
สามรอบ
สิว่าเด้อ
จ้ะ
สามรอบ <chuckles> ผมอะ
ค่ารถไถขึ้นหมดเดะ เพราะน้ำมันมันขึ้นเราก็ต้องเบรกขึ้น
อืม
ธรรมดาเขาบ่ได้ดอก
จ้ะ
ผมเฮ็ดน้อยน้อย ผมดำเอา
ดำเอา
ครับ
ปื๊ด จั่งใดดำแล้ว
ที่ผมจ้างตั่วแม่ ผม
โอ้
ให้ผมหลกกล้าบ่ได้พอมัดดอก
เก่งเดี๋ยววะ
มื้อเท่าใดบาดนี้
มื้อละสามร้อยครับ สามร้อย
ไคแต่เพิ่นไปให้อยู่
ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นไปให้อยู่ ผมอั่นมันบ่หลายแหม
เพิ่นไปให้อยู่
เออ <chuckles>
<laughs> มันบ่หลาย จ้างมื้อละ
บ้านเราหาคนยากยาก <laughs>
หกเจ็ดคนจั่งซี้นะ
เออ
หกเจ็ดคนก็พอดำแล้ว เพราะว่าผมเฮ็ดแค่ประมาณสามไร่ เฮ็ดสี่ไร่ส่ำนั้น
จ้า ๆ
สูบน้ำใส่เอา ดำเอา
โอ้
ถ้าอยากสบายเลยสู่ผมเฮ็ดนา ไปนาปีละสองเที่ย มื้อดำกับมื้อเกี่ยว
เรา เรายอข้าวห่ม เรา เรายอข้าวห่มอีกบ่สุดใจ
<laughs> ผู้ใดก็เอาจั่งซั้นล่ะ
เอาอีหลี หญ้าหลายก็ช่างมัน
ยอข้าวห่มอีกบ่ยอเตียงหยับเข้าห่มอีกบ่
ผมเกี่ยวใส่กันเลยเพราะว่าของกินของแท้
เออ
เนี่ย คัน คันมันมีน้ำอะ มันเป็นตาเฮ็ดอยู่
จ้ะ
พี่ร้อยร้อยเอ็ดมัน
เด้อครับเรียบร้อยแล้วเด้อ
มันน้ำมันนาสูง
นั่นกองข้าวกองหนึ่งเอาตั้ง
มันบ่มีน้ำเดะนาผม น้ำมาทีเดียวมีน้ำ
เออ
แถว อั่น น้ำชีน้ำอิหยังมันเข้าอยู่นั่น
อะ ช้อนเราได้บัด
อันนี้ก็สมเสียปลาโดเด้อพี่น้องเอ้ย
ลากมือ
โอ้เป็น
อันนี้ก็เจ้านำจะคักอยู่นี่
น้ำบ่ได้เปิด
ส้มแซ่ปลาดู่
ครับ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยว นี่นี่มานั่งดิบ่แม่นหยังดอก
เนี่ย
คือ
อันนั้น
มันมีแมงบ่งอยู่นั่น
ย้าน
<laughs>
เอ้า
ถ้าผมบ่เห็นมัน ตาสั่น
น่าสัน
ผมสายตาสั่น
อันนี้ส้มแซ่ปลาโดจ้ะ อันนี้ตำบักแตง อันนี้ทอดส้มปลาโดจ้ะพี่น้อง
เอากินแบบง่ายๆบ้านเฮานี่ล่ะบ่ต้องอันนี้ดอก
กินแบบง่ายๆแม่นจ้ะ ต้อนรับ FC เฮามาตะผู้หนึ่งมาแตะพยัคฆ์ไอ้หมูมาแตะไสก่อ
มาแบบ ทันหัน มาแต่สกลนคร
มาแตะสกลนคร คนหลายพื้นที่น่ะค่ะ
กิน เออโยไป
<laughs>
เอาไปถ่ายจากคนเนี่ยเด้อ
อืม
พี่พี่หมูนี่เพิ่นเป็นเป็นเซลล์ด้วยเนาะ
แม่นเซลขาย
เออ
เที่ยวขายปุ๋ยครับ
เซลล์ขายปุ๋ย
ขายปุ๋ย
ปุ๋ยนินเพชร
นิลเพชร
ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
มันบ่ทันสมแม่พี่พ่อก็ได้ใส่แล้ว
สมอยู่
แล้วก็
ยันยันบ่คักใจมันเลย
พี่
พี่เคน
พี่
เช่น
พี่เคนเพิ่นบ่
พอแล้วมานั่งเสียวผมนั่งขอบ
เฮ็ดงานหยังครับ
นี่ละ
อ๋อ
เรื่องร่างนี้เราถูกต้องแล้ว นี่ของเขา
รับราชการ
อ๋อครับผมเพิ่นเป็นข้าราชการเพิ่น
<laughs> รับราชการ ข้าราชการจ้ะ
บ่บ่กล้าบอก
<laughs> เพิ่น อ่าครับเข้าใจเข้าใจก็คือเฮาก็เว้าโดยรวมเนาะ
<laughs>
ครับ
เพิ่นเป็นข้าราชการเพิ่นก็ผ่านมาทางนี้พอดีเพิ่นสิมาหลายรอบแล้วล่ะก็สิเบิ่งคอมเมนต์ตลอดว่าสิมาสิมาเห็นแม่ท้องก็ว่าอยู่ว่าเพิ่นสิมาสิแวะมาคราวเดียวคราวเดียวก็เบิ่งอยู่ครับ
จ้ะ เออ <laughs>
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าง
เออ <laughs>
ผ่านมาทางนี้เนาะพอดีเนาะครับเนาะ
ผมเคย
ครับผ่านผ่านมาพอดี
ผมเคยกินแต่น้ำยากวดเด้อครับมื้อนี้
อืม
ผมมีกินน้ำยาไหเด้อครับมื้อนี้
มันอยากให้ลองเบิ่งเด้อบัดนี้
โอ้ไป
อันนี้ของฝากครับของ
ครับ
เมนูเด้นี่
ฝากนี่เป็น
ของ
ครับ
ของฝาก
ของฝากจากเรนูพะนะ
ฝากจากไอ้หมู
ลองซิมเบิ่งติดใจก็บอก
เป็นไง
ซื้อเข้ามาดอกครับบ่ได้เฮ็ดเองดอก
<laughs>
บ่มันเบียร์กันบ่เนาะ
เพิ่นว่า
ว้ายเบียร์สิได้พอกันทีเดียว
อั่น
พวกมาเขา
เหรอเนาะ
โทรมาซิมก่อน
ก่อนตัวจักหน่อยตัวเนาะ
ขับรถ
เออครับเราก็ได้นี่ดอก
หันบ่หันบ่ขับรถสิกินอยู่
เอา
บ่ให้ตำรวจสิตรวจคอเอาว่าเอา
ดมเบิ่งก็ฮู้ดอก
<laughs>
บ่มีเงินเสียเขาดิ
เออ
อืม
อั่น ไอ้หมูเพิ่นว่าห่าเพิ่นบ่ได้แวะมาหาพ่อกับแม่ง่าย เพิ่นก็เลยมาก่อนเพิ่นสิลงใต้ติ
ไปได้ก่อน จาก ทำงานบักเผา
ครับผม
ขอน้ำหลายๆพ่อ
ครับ
อืม
<laughs>
เอาเลยไปครับ
มันหวานพี่เพราะว่าผสมสไปซ์ลงไป
พอพอน้ำลายผมให้ให้หนึ่งเลย
โอ้เพิ่น เพิ่นต้องเอาผสม
ตอน
หมดแล้วก็เทใส่อีกได้มื้อนี้
สไปซ์ ต้อง
ครับ
จนว่ามันจนว่ามันหมด
แม่น จน
ฤทธิ์
จนหมดแอลกอฮอล์หมดละ
แม่นครับ
พ่อสิกินได้อยู่เป็นเดือน
โอ้
อืมเอาอันอันนั้นน่ะกล้วยหอมทองของ
ครับ
พ่อใหญ่ถือเบิ่งกันน่ะ
ฝากจากสวน
พ่อใหญ่ถือเบิ่งกันน่ะ
เอามาให้พ่อปอมลองซิมเบิ่ง
ครับ
จ้ะ
ของอัน
กล้วย
มื้อมื้อหลังสิเอาต้นมาฝากดอกนี่ปลูกไว้
หมูนะครับ
แม่นจ้ะ
ก็บ่เป็นผู้อื่นบ่ไกลหรอกบ่แม่น FC เฮาดอกก็ว่าเอิ้นเป็นลูกเป็นหลานก็ได้
เป็นลูกเป็นหลานเบิดล่ะจ้ะ
ครับ คือว่าทางเพิ่นก็มาแต่เพิ่นก็เอิ้นว่าน้าเอิ้นหยังว่าเป็นลูกหลานของเก่า
ผู้ใดมาก็เป็นลูกเป็นหลานเบิดบ่ได้ถือว่า FC เดะ
เป็นตัวแนวอะล่ะ
ล่ะครับทุกผู้ทุกคนครับผม
จ้ะ
จังซี่ล่ะมาก็แวะกินข้าวกินน้ำจังซี่นี่โอ้ดีใจหลาย
เป็นลูกเป็นหลาน เป็นครอบครัวเดียวกันล่ะจ้ะ
ลุยเลยเด้อพี่บ่ต้องเกรงใจครับ ผมอยากให้ซิมเบิ่ง
ชิ้นงัวก็ได้กินดูแล้วมื้อนี้ผมเอา
อยากเข้ามาลุยเลย เพราะว่า
อา ๆ ซิมส้มเบิ่งให้แหน่นั่นจ้ะ
ส้มปลาโด
ไอ้เคน ซิมให้ลองเบิ่งแหน่
เอาเอา
ครับน้ำเลยครับ
ทางไอ้หมู
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวครับกินกับบันบักพริกดิบ
เอาอันนี้ผมสิซิมดิบเบิ่งเด้อคำหนึ่งแล้วเลยห้ามกินอีกมันสิติดใจ
ดิบ
บ่หรอก
มันสิติดใจ
เออหมูมันแซ่บอยู่ แต่ว่าบ่อยากกินหลายเดินทาง
อืม อืมบ่เป็นหยังดอกรถเจ้าของ
อืม
อืมบางเทีมันก็บีบบ่ทันดิ
อืม
<laughs>
ได้บ่ครับ
รสชาตินี่แซ่บพอดีเลยครับ
ติ
บ่ถ้ามัน
โอ๊ย
เห็นใส่เกลือหลายๆว่ามันสิเค็มบ่เค็มเลยพ่อ
บ่ได้ครับ
บ่เค็มพอดีอยู่
ม่อนสม
อา
สาธุ
แม่นบ่พ่อ
อืมแม่น
อืม
คือว่า
ส้มส่ำนี้พอดีแล้วแต่ผู้มักไหม
พวก พวกสิบ่อั่น
มันมันหนาวหว่างหั้นเดะ
ถ้าใส่ข้าวข้าวสูงสิมันสิมันสิสมมักกินบ่ได้เลย
อืมอันนี้พอดี
คล้ายๆว่าเราเราสิกินได้หลายมื้อ
อันนี้คือคือปักข้าวสาร
ครับ
ครับ
จ้ะ
อันนี้คือปักข้าวสารอยู่ได้เป็นเดือน
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ครับออกงี้เอาไว้
นี่คือปักข้าวสาร
ลองลองลองชิมตำแตงเบิ่ง
มันเที่ยง
ชิมตำแตงพี่สุดใจ
นะครับ เออ
พี่สุดใจมือตำ
ยามกินไว้ได้ก็คิดฮอดหน้าผู้มาให้
ซิมคำใหญ่ใหญ่แหน่เนาะ แต่ซิมคำน้อย บ่ บ่ให้เกรงใจเด้อค่ะ
เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ครับ
อืม
อ๋อ บ่เผ็ด
<laughs>
บ่เผ็ด
บ่ให้เกรงใจจ้า เอาเลย
นั่นเลยพี่ตามสบายเด้อ
นุ่งเสีย
ถึงมาบ้านเจ้าของ
นุ่งเสียลงซ้ายนี่
<laughs>
ได้ได้บ่ครับ
นุ่งเสีย นุ่งเสียลงซ้ายนี่เสียคนเขียวนี่
โอเคครับผม
ขอบคุณหลายๆ
รสชาตินี้แหละที่ผมกิน
<laughs>
ตำบักแตงมันต้องใส่อั่น
ครับ
ใส่บักขามเปียกจั่งซี้ล่ะ
แม่นครับเออตอน
แม่นจ้ะ
มันถึง
มัน
ตอนนี้
เข้ากัน
จะรสชาตินี่แซ่บหลายอีหลี
ตอนนี้มีมะขามเปียกพอดี
แม่นบ่แม่นบ่
ครับแม่นแม่นบัก
ช่วงนี้
เออ
บักนาวมันหยังก็บ่สู้ขำเปียกเด้
แม่น
อืม
แม่นครับ มันส้มออกส้มออกหวานหวานเนาะ
กินน้ำแหน่
วันที่นี่สิกินข้าวได้บ่นี่เพราะว่าอยู่อยู่นำบ่ได้โดน
จ้า ๆ เอาเลยๆหมู่
เดินทางต่อขออนุญาตเด้อครับ
ค่ะ เอาเลย
มาเห็นหน้าก็ดีใจแล้วล่ะ
อืม
โดนๆได้พ้อกันเที่ยหนึ่งปีละเที่ยนี่เราต้อง
จ้ะ
ผมว่าแวะ
ครับนะครับ
ผ่านมาก็แวะมาครับแวะมากินข้าวกินน้ำนำกัน
โอ๊ยผ่านทุกเดือนแต่ว่าผมหั้นพามาทางพู้นบ่มาทางนี้
เออ มาทางนี้ว่าติ <chuckles>
มันมันจังหวะมันหลายแนวครับบางเที่ยมันระยะเวลากำหนดเจ้าของนำ
จ้ะ
การเดินทางต่างต่าง
คือจัง ตัวปลอมที่ท่านเกิดเฮาบ่ฟังซี่ล่ะครับเพราะว่า คันเฮาเฮ็ดเฮ็ดใส่ข้าวเหนียวนี่เฮาอาจสิกินบ่ทันนี่ใส่ตู้เย็นยังสมบักดีบ่ดีบัก
อืม ครับ
แปลกเจ็ดแขวมันดิ นี่คือหมักไว้ฮอดบุญบั้งไฟยังกินได้คือเก่าดิซ้ำนี่
อืม
อันนี้เราก็สิเริ่มเอาใส่
มันมันสิผิดกันอยู่ดิ
ใส่ตู้เย็นไว้
เพราะ
คันมี คันมีเวลาเนาะสิได้ให้พาพ่อปอมไป
แม่นครับ
ไปหา <laughs>
<laughs>
อ๋อ
สิไปหามาเฮ็ด
ครับ
กินข้าวป่ากันนะ
โอ้ย
เออ
มาพี่
อืม
เดี๋ยวนี้น้ำกำลังสิเบิดแล้วบางนี้
อา
คันผมบ่มีอะไรผมว่าได้พาสุดใจไปถางทางแล้วไปจักสองน้ำทางอยู่วัดดากันนี้ก็ผมมันใส่ดัง
<laughs> ผิดกันเมื่อย
โอ้พวกใส่ดังก็เป็นสังเนี่ยเอาเอาไม้ไปสักไว้เบิดบ่ได้เฮาใส่น้ำ
อ๋อครับ เขา
อ๋อ
อ๋อ
จองไหม
เขาจองเขาจองไว้
ครับ
จองยังไงจองหนองถมหนอง
ที่ผมถ่ายให้เบิ่งแม่นบ่ที่สาวซักลากอะเขาจองแหม
โอ้ยบ้าตัวนี้ตัวเนาะ
บ่เฮ็ดแต่อยากหัวยังปานน้องเจ้าของ
มึง เออ
มาม่าบ่ทันเลย
ก็เลยบ่ปากหรอก
อ้าว พ่อใหญ่เจ้าคือนำแท้ล่ะ
<laughs> มันหวานดิมันนี่ดอกของหวาน
<laughs> ชื่อว่าหูเมียคิง
เข้าใจบ่
กินครับ แต่ว่าก็ผมบ่ปานใด
เหรอ หยอดนี่คนละแบบเลย
ลองชิมมึงครับ
เป็นเหล่าโทอยู่คือเขากินมา
เพิ่น
รสชาติ
ได้ก็ได้
แต่ผมบอกเลยมื้อแลงบ่ได้ไปไสดอก
เออ
เมืองไทยนี่
ง้อมอยู่บ่ได้
เหล้าขาวผสมสไปซ์
เรียบร้อยมื้อนี้
ก็จั่งซั้นล่ะครับ <laughs>
แต่มันมันบ่มีกลิ่นเหล้าเดะแม่นบ่พี่
แม่นครับแม่น
อืม
อืม
นี่ไหมครับ
เพิ่นบ่ถนัดดิบ
ซอยให้กินคักเลยใส่ก็ไปเลยกับพริกดิบเลย ถนัดถนัด
ไคแหน่มีแนวกินไว้ท่าให้พี่น้องกินอยู่เนาะเรา
ว้าย เฮาเป็นคนจังซี่เฮาสิบ่
ตั้งใจว่ากิน ตั้งใจ
จ้ะ
บ่ให้อึด
ว่ากินอันนี้โดย
ตั้ง
เนาะกินเด้
เฉพาะเลย
อุ๊ย
บัดเทื่อพี่น้องมานี่
พอดีโชคดีเลยแม่นบ่
เออ
เฮาไปหา
จ้ะ
นี่เลยเห็นแล้วเนี่ย
จ้ะ
ลูกหาแลนเองได้บ่ล่ะ
ต้มแซ่บปลาโด
เออ
พยายามหมักไว้อยู่ตลอด
ตั้งใจว่ากินตัวนี้เลย จั่งใดสิบังคับกิน
โอ๊ย มาโทม มาโทมเลย <laughs>
กินหลายสิ
เห็นเพิ่นเฮ็ดไว้หลาย
เออ
มื้อเช้านี่ครับ มันต้องดักไว้แล้วเจ้าก็เจ้ามากินข้าวปีแม่นนี่เลยดักดังไว้ปลาขาวมีแต่แม่ไง ปลากันปิ้งกินว่าซั่นนี่มันจังแม่นซั่นว่า
มาบ่ครับ
เป็นไงสวนทางกันนิด
ผมมา
ครับ
เดียว
แล้ว
สดซุมื้อครับเขา
พอเพิ่นออกไป มื้อนั้นก็สุกของมาพอดีเด้นี่
ว่า
ผมอั่นวนอ้อมอั่น
ครับ
วนอ้อมอั่นเมืองอยู่เออ
คิดพ้อเจ้าของ
เออ
ผมว่าสิมาแต่โดนแล้วบัดนี้พี่เพิ่นนั่นบ่บ่กล้าอยู่คนเดียว
ไปจักคักไปบัดนี้
ครับผม
<laughs>
พู้นแล้วบัดนี้นี่บ่ได้เลยก็เตลิดไปพู้นแล้ว
วัน วันที่สิบหกมาเฮียบังไฟซอยผมไปเด้อ
สิบหกเลยบ่
สิบหกสิฮอดนี่
เมษาเนี่ย
มาได้บ่ลูก
มันอยู่ใต้
โอ้ย
มีอยู่ใต้ปะนะ
ผมบ่หยุดสงกรานต์ผมก็บ่หยุด
งาน
โอ
ทำงาน
้
งานตั้งแต่วันที่เจ็ดนี่จนฮอด
บ่ได้มาจากคนเลย
นี่ยาวพ้อ คือเทศกาลนี่บ่ต้องไปไสเลย
อืม
อืม
อ๋อ
ห้ามออกนอกพื้นที่
เจ้าหน้าที่แน่นอนเลยบ่ได้ไปไสมาไสเลยนี่หั่นบ่ได้มากันบ่ซ้ำกันเลยบาดนี้หมอ
แต่ว่าผมน่ะเทศกาลผมบ่ไปเที่ยวบ่ไปหยังบ่เดินทาง
เออ
ผมมันเมื่อยบ่แม่นดอกระวังเจ้าของนำ บางเทื่อเรื่องบ่เจ้าของยังเดินทางเอา
จ้ะ
รถมันติดแล้วมันเมื่อยล้าเดะครับรถไม่ธรรมดาเดะ
พอผู้เจ้าหน้าที่เฮาสิวางใดก็ผมก็สิเอิ้นให้เบิ่งไฟนำเด้อถึงบ่ได้มาก็จริง
ดาบจิ๋วครับ ดาบจิ๋ว
ดาบจิ๋วครับผม
ครับผม
อ๋อ จ้ะ ๆ
ดาบจิ๋วอัน บังเด้อดาบจิ๋ววงไฟซอยกันนั่นสิว่าเด้ผมไปสั่งไว้แล้วดิ
ประจำอยู่
บ้านจุดได้อยู่ติพ่อ
ได้
จุดได้หลายบ่รึจุด
เขาจุดเท่านี้ซื่อ
อั่นถวายซื่อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่แข่งกัน เพิ่นจุดถวาย
จุดถวยเด้ครับจุดถวย
อืมจุด จุดถวาย
แต่มันก็มีผู้แข่งไว้แล้วล่ะผู้สิแข่งก็แข่งไปแต่ว่าผมบ่แข่งดอก
จ้ะ บ่บ่เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่มีการพนันจ้ะ
มันก็นอกระเบียบของเขาแล้วเนาะเขาเขาบ่ฮู้ของเขาดอก
ครับ
อยู่อยู่หม้องนี้เขาเจ้าจุดเอ่อจุดบนจุด
แม่น
อืมอ๋อ
บาร์
ครับ
ทุกปี
ถวยกูนี่ล่ะ
อยู่น้องก็ทุ่มเฮาเด้ครับ มันมาได้มาเด้อนี่ดักอยู่
ถามลุงสมเถอะครับ
บ่
ผม
มีหอดหมอลำก่อนสิ่งมันเตียนน้ำเขาเนี่ยเขาได้ตีคักนั้นนักเลงหน้าหันบ่ละเอียดนี่ล่ะ
คิดพ้อสมัยเจ้าของเรียน
มื้อ
ย้านเด็กน้อยสู้
อยู่ซั้น
มื้อก่อนนี่เพิ่นเอาอั่นอิหยังเกาะ
ก้อนนี่ก็ดึกกันนี่
บ่
เพิ่นเอารถแห่
แม่น
เอารถแห่มา อั่น บน มาแก้บนฆ่ากัน
หากันนะ
<laughs>
อืมเว้ายาก
เด็กน้อยซุมื้อเป็นซั้นล่ะ
อยู่บ้านมันก็คือกันเนาะครับ
เขายาก
มันบ่แม่นผู้ใหญ่พอสิตีกันครับปานนั้นเด็กน้อยพอหีเหยียบนี่เด้อนี่
ส่ำนั้นล่ะ กำลังอั่น
โอ้ยห้องแตกกากๆอยู่
ผู้ใหญ่สิเฮ็ดหยังมันก็ยาก
อืมแม่นครับ
จ้ะ
เออถ้าเรื่องมันพลิกแพ้
แต่ว่าผมซิมจังบาดนึงเพราะว่าผมบ่เคยกินสุกเทียที่กันเฮ็ดยามใดมีแต่ซอยกินอย่างเดียวเดิ
จะดิบ
บ่ได้ดังไฟยาก
ดิบดิบนี่เนื้อแน่นคักพี่น้อง
แน่นแบบว่า
แน่น
จ้ะ
แซ่บ
สุดๆเลย ยำนี่แบบคือจั่งอั่น
ผมว่าแซ่บกว่าอันนี้นี่
คือจั่งเราลวกหนังกินเลยอะ
มันมัน มันเป็นอั่น
แม่นบ่พ่อ
นั่นน่ะเป็นเหนียว
ดิบแซ่บกว่าเดะ
ๆ เนาะ
อืม
แม่น
บอกเต็มปากเลยถ้าผมกินอะไรบ่หลายผมสิขับรถ
ปกติแล้ว เฮาสิแล้วเอาแต่เนื้อสดๆให้กินคักเลย
มาแต่บ่ทัน ปลาขาวก่อน
<laughs>
แล้ว
งาม
มาก็ได้
บ่ยากครับ
นั่นล่ะพ่ออยากอยากมากินตัวนั้นล่ะ
ปิ้งปลาใหม่ๆ
แต่ว่า
บ้านเรามันผัน
โลด
ให้บอกล่วงหน้า
ดาบนั้นก็ดาบนั้นก็
ตับจิ๋วครับ
ดาบจิ๋วจ้ะ
เออดาบจิ๋วโอ้ดาบจิ๋ว
คือถ้าบอกล่วงหน้ามาปั๊บนี่เรียบร้อยเลยครับ
ขนาดบ่กินเรามักก้อยบ่สาวซอยสิฟานบ่กินเลย
อีพ่อเว้าเถอะผมกินดิบบ่เป็น
<laughs> แต่สิกินสุก
แต่ผมอยากปิ้งสุกแต่ว่าผมมักมึงกินจั่งซี้แหม
อืม ถ้าอยากกินปิ้งอืม <chuckles>
ว่ากิน ผมเปิดเมืองคลิปแรกที่ว่ากินปลาอั่น พายเรือไปแล้วได้ปลาได้ปลาสดสดมา
อ๋อ
หั่นสดๆนะครับ
ครับ
กินแหม
ครับ
ในเรือน่ะแหมผมว่าหือ
<laughs>
ป๊าดเนาะผมได้ยินแต่
โอ้แสดงว่าเราบังคับอยู่ดาบจิ๋ว
เดี๋ยวเอาถ้วยยังไงคุยกันไปวันนี้ดิอืม
เออเอออยู่เทิงเรือนั่นแหมแก่งแก่งน้ำแหม
ตอนนี้กินปลาดิบทั้งเรือแหละครับ
เออ
เออผมว่าอุ๊ย
จะโดนแล้ว
มันมันแซ่บเด้ล่ะ
อืม
ผมว่าแม
ผู้มักเนาะ
ครั่บ
นหรอกผมได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่า สมัยไอ้สมัยพ่อใหญ่ หว่านแหหว่านแหห้วย
แม่น
ขึ้นมาปุ๊บนี่ เอาเอาแข้วแหม
พูดเจ็ด
หูดหูดเกล็ดแหมเออถอดหัวกัดปุ๊บนี่ยำเลย
อืม แม่น
<laughs>
บ่มีฮอดแจ่ว
อันนี้ล่ะแม่นแม่นของเพิ่นเว้าอีหลี
บัดนี้ผมมา
อันนั้น
คิดว่าตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยเด้เพิ่นเว้าให้ฟังนี่บัดพอผมมาเห็นคลิปว่า
เงียบตาเลย
อืม
ผมติดตามมาเลยบัดทีนี้แหมก็พ้อแล้วแม่นอีหลีว่ะ
เอ๊ยขอบคุณหลาย ๆ <chuckles>
<chuckles>
ปลาเขาซอยตัวซ้ำนี่มันถึกแหสองเส้นหางเนาะเจ้าดิเดียหางเขาเขาจะเอาเจ้าหูดเจ็ดปึ๊บ
เออ ครับ
ไปหอดคอกัดปัดถิ่มไปเลย
กัดปลาถิ่มเลยนั่นล่ะ
อืม
ผมเห็นผมเพิ่นได้เว้าให้ฟังแล้วผมเลยมาเห็น
บ่บ่ได้ใส่แก้วใส่หยังดอกเขาเจ้าก็กินไปเลย
ครับบ่มีบ่มีแจ่ว
บ่บ่บ่มีดอก
เฒ่าตั้งแต่กี้เนาะ
แต่มื้อนั้นอยู่เทิงเรือมันบรรยากาศพอดีแหละมื้อนั้นมันมันมันบ่ลมแรงเนาะพ่อเนาะพอดีเลย
แม่น
ฝากไข่เนี้ย <laughs> บ่กล้ากิน กินดิบดูแต่บ่กล้ากินจังซั่น
อืม
เออ ฝากให้แหน่ว่าติ
ช่วงนั้นผมมาใหม่ๆผมตื่นอยู่มันก็บ่กล้าปานใดเด้เทิงมันอยู่เทิงเรือเนาะมา
อืม <chuckles>
<laughs> แต่ตอนนี้มาเหอะ
อืมแต่คุณแนว
บ่ฝากดอกกันมาอันหมูลูกชายมานี่กับดาบจิมานี่ฝาน ฝานบ่วงฝานบ่วงแล้วก็ คือซื้อเทมดแดง กับพวกกับบ่กินสุกเก่าไปขัว
ไปหมกบ่
อืมมื้อนี้ก็กินฝานน้ำกัน
คำหนึ่ง
เสียงยำดังโซ
<laughs>
วดอยู่หั่น
คำหนึ่งว่าติ
คำหนึ่ง
ผมคือพี่บ่าวนี่พ่อไม่เสียเดียวลาบงัวกัน ไผดิบมาบ่มีสุกนี่ผมกินได้อยู่ถ้ามีสุกมาปึ๊บนี่ผมสิบ่กินดิบเลย
อา
นาน
ค่ะ
อืมเป็นจั่งซั้นอีหลีเดะ
คัน
แต่ว่ามันเป็นซั่นล่ะผู้ใดก็เป็นคือกันล่ะคันมีสุมาเขาเจ้าบ่กินดิบ
อืม อืมเป็นนี่บ่เป็นไดบอกว่าดิบนี่เดี๋ยวบ่เบิ่งเลยแต่
อืม
เออ
คันว่ามีสุกมากันนี่เอามาโลดดิบก็กินซอยจั่งซี้ก็กิน
กิน ซอยเดียวได้ไหม
เออ
บ่
อืมพ่อ
เฮาบ่แม่นเขาใส่บ่ได้ใส่เขาอันบ่ได้ใส่ข้าวสุก มันสิเป็นจังซี่ล่ะ
แซ่บ
คันใส่ข้าวสุกมันสิส้มแฮง
ทอดข้าวส่ำทอดข้าวกินเอา
แต่
เออ
อา
ว่ากินข้าวมาบ่ได้ใดนั่นนี่
กรอบพร้อม
กินเล่นก็ได้
กินนำแหน่ มางวดนั้นก็บ่กินข้าวเนาะ
ลุกเลย
มีแต่ว่าฟ้าว ๆ
<chuckles> นำหาตัวยากเป็นผมนี่แหละผมบอกเลย
กินเล่นเนาะ
อืม
<laughs>
แต่พออยู่บ้านก็ถามหาแต่ว่าจักมื้อล่ะ
เออ
กลับบ้านบ่ลูกกลับบ้านบ่ลูกอยู่แม่นก็ได้
ไปหาเพิ่นแหน่
โอ้
พอเพิ่นได้ดีใจ
บ่เช่นตัวนี้แม่สวดพอดีตัวนี้แม่เนาะ
ไป ต่อไปทีละเดือนละมื้อ
คือตอนนี้พอดี
อืมเดือนละมื้อก็ยังดี
<chuckles> ครับผม
ไคก่อนบ่ไป
ผมว่าคือคือกินประมาณนี้มันสมกว่านี้มันก็ผมก็กินบ่ได้ท้องผมบ่ดี
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าเราคิดว่ามันส้มคักเราไปล้างน้ำทอดได้
ตัวนี้ผสม
บ่สม
เพราะว่าตัวนี้มันสิพอดี
คักเด้อ
ครับ
กินแม่นบ่ล่ะ
บ่สม
ตัว เพิ่นจะคอยกันไปมันเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่หั่นล่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรกเลยที่ผมเคยกิน
ครั้งแรก
<laughs>
อั่นส้มปลาโดแบบเนี้ย
ผมก็ครั้งแรกคือกันแหละแบบนี้
เออ เคยบอกผมอยู่เห็น ผมเบิ่งคลิปเมื่อคืนผมเห็น เฮ้อ มันมาเบิ่งเวลาลง ผมว่ามื้ออื่นเช้านี่คันได้ไปนี่กินแท้ ไปแอ่วอีพ่อกินแท้แท้ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
<laughs> โอ้ กะถูก <laughs> เพิ่นกะถูก
เออ กะเวลาถูกพอดีเลยบอกว่าจั่งใด
เออ
จั่งใดก็ประมาณสองมื้อได้แล้ว ไปแอ่วอีพ่อปอมกินแท้แท้
เออ
ผมกะผิดผมกะยังผมยังบ่ผมกะว่ามาฮอดสิได้กินลาบเป็ดกำลังเฮ็ดคั่วเป็ดพอดีนี่แหม
อ๋อ
เห็นอยู่
เพิ่งแล้วไป
บ่ถือมื้อ
เพิ่งแล้วไปก็เป็นไง
กินไป เพิ่นกินไปมื้อเช้านี้
เห็นนั่นแหละ อืม
สวยกันเชียวเนี่ย
บ่เป็นหยัง
<laughs>
เนี่ย
เพราะว่ามาจั่งซี้ผมบ่ผมบ่มักของที่ว่า
เออ
เอาไหมก็ได้
มันมันมาซื้อมาหยังจั่งซี้แหมพ่อเอากินแบบ
อืม
อา
บ้านบ้านเรามันแซ่บ
นี่แหละเรา
ครับ
อืม
อืม
ผมว่าหากินจั่งซี้แหละม่วนกว่า
หากินยากเดะแฮ่งของเฮ็ดงานจั่งซี้แม่นบ่
เอาไหมก็ได้
ครับ
มีโอกาสได้มาหากินแบบบ้านบ้านนี่โอ้
แม่น
เราสิบ่มีเวลา
วันนี้
อืม
พ่อก็ดีใจได้ได้ฝากให้หมู่ก็จะไปทางคุณน้ำสมปโรนี่ละ
อืม
อืม
ไปใต้เองแล้วเลย ข้าวอิหยังเกาะข้าวข้าวราดแกงใต้อิหยังเรียบร้อยทุกแนว
อา
แกง
บ่ได้กินแนวอื่นดอก
อิหยังเกาะ
แกงผงกะหรี่
แกงไตปลาติบัด
ทุกแนวเป็นใต้
อืมแกงขมิ้น
<coughs> ได้กิน ได้กินต้มตำบักหุ่งลาบวัวเทื่อหนึ่งนี่โอ้มีแรงคิงคักกันได้ไปโดนโดนจั่งซั้น
แม่น
เออ
แต่มันบ่ค่อยมีดอก
เอา ๆฟ้าว
มีหลายเดะพ่อแต่ว่ามันมันบ่แซ่บคือบ้านเรา
กินกักไว้หลายหลายคันลูก เออ ฟ้าวกินกักไว้
มันแน่นแล้ว
<chuckles>
<laughs>
คันซั้นก็เบิ่งอีพ่อก็ได้ดอก
อันนั้นมันเบิ่งนั่นล่ะมันหิว <laughs> กินแต่แซ่บโพดเว้ย
<laughs> เบิ่งอีพ่อแล้วก็เอาข้าวมานั่งกินกับคือเพิ่นว่าหั้นตั่วเนาะ
การเฮาเฮ็ด การเฮาสิเฮ็ดสมปโดนี่
อีหลีเดะแม่ผมก็ผมก็เปิดเบิ่งคลิปกำลังกินข้าวไปนำเดะ
ถ้าคนบ่เก่งอีหลีนี่เฮ็ดไปนี่มันอาจสิบูดสิเน่าเฮาสิเหม็นสิคืนเด้
เออ ฟังแต่ผู้หนึ่งว่าอั่นเทิงเบิ่งเทิงเบิ่งแล้วซื้อข้าว
แม่นครับ
เออแต่นี่บ่
มาสองห่อกินข้าวไปนำแหน่สิว่ารู้เมียคิงข้าวเบิดแล้ว
บ่น่าเป็นนะมันบ่
<chuckles> สอง
บ่ครับ
แนวกินคนละอย่าง
ห่อ
บ่น่ามีกินเลยเด้นี่
แต่ว่าแต่ว่ามันได้บรรยากาศมันได้รสชาติแบบอีกหนึ่ง
ผมยังว่า
อืม จ้ะ อา ๆ ๆก็สิได้กลับ
ไอ้เพิ่นนะเพิ่นกลับบ้านกลับช่อง
สิกลับนี่สิกลับไปไส
สิไปเฮ็ดงานต่อครับบัดนี้
สิไปทางใด
มากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิเข้ากรุงเทพลงใต้ไปเฮ็ดงานพู้นล่ะ
เออ
โอกาสหน้าดีดีก็สิเข้ามาเยี่ยมใหม่ดอกมีโอกาสครับจั่งว่ามื้อใดพ้อกัน
จ้ะ มาคันผ่านมาก็มาแหน่
ได้ครับ
โดนมาหลาย อั่น อีแม่จำหน้าก็บ่ได้ <laughs>
คันหนาวยังคิดฮอดกันโดน มาดู๋มันสิเบื่อหน้ากัน
เออ
คือ
จ้ะ
ไอ้หมูเฮาก็เพิ่นก็เป็นทำงานอยู่บริษัทของอัน
ของปุ๋ยนิลเพชรครับ
อิหยังเกาะ
ของปุ๋ยน้ำเพชรเด้อครับเพิ่นก็มาแวะกินข้าวกินน้ำกันอันนี้เพิ่นว่าสิลงไปทางกรุงเทพทาง
จ้ะ ใต้
พุ่นละทางใต้พุ่นละครับมื้อนี้ก็ขอให้
เฮ็ดงานให้เขาตั่ว
หมูหรือว่าลูกชายเฮานี่ไปตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
เดินทาง
ครับ
การไปกันมาใหญ่เพชรภัยอันตรายแต่
ปลอดภัย โชคหมานเด้อร่ำ ๆรวยๆ
ตัวแต่ตนเด้อลูกสำหรับมื้อนี้ก็ให้ลูกต่อไปกลับบ้านกลับช่องโชคดีเด้อลูก
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขออนุญาต
ครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยครัับ
ครับคร บขอบคุณครับ โชคหมานร่ำรวยจ้า
เอาคำสุดท้ายละแล้วก็รักลำด้วยนะพ่อเนาะ
เออ <laughs>
เน้นตัวนี้ละ
โอ้ย
จ้ะ ๆ
ได้เวลาคือกันอยู่บ่
เอ่อ จ้ะ <chuckles>
ได้เวลาคือกันเด้อพอดี
ได้เวลาคือกันพะนะทางนี้ก็ดาย
พอดี
โอ้ได้
ผมลง
ครับ
ผมลงแล้วก็สิได้
จ้ะ
เอาเอาจั่งซี้
พอดีล่ะ
ถ้ามามื้อใดทักเข้ามาเลย
ครับผม ก็ซั้น
คือถ้ามา ทักมานี่มันสิเห็น
แม่นแม่นผมก็สิ อือ พอดีมีเฟซแล้วสิได้ทักเฟซพี่สุดใจว่ามา
ครับครับขอบคุณหลายๆเพราะว่า
จ้ะ
อา
ถ้าถ้าบ้านบ้าน
อ้าว
จั่งใด
บ้านพี่พี่เพิ่นนี่น่าไปที่สุดครับตอนนี้
ผมอัปเดต ผมอัปเดตให้เบิ่งดู๋อยู่
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นบ้านสวน
เป็นบ้านสวน
เออจ้ะๆ
เพิ่นมีที่เลี้ยงปลาเลี้ยงหนูเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงหนูเลี้ยงงูงูเลี้ยงกบเต็ม
เลี้เลี้ยงทั้งหนู เลี้ยงงูสิง เลี้ยงกบเลี้ยง
โอ๊ย <laughs> แนวแม่บ่เอานำตั่วหนิ
เลี้ยงนก ผมอยากให้แบบ โอ๊ย เซียน ๆ นี่ไปเอาให้แหน่หนูนี่
จ้ะ
ฮะ
หลายคัก
หลายบ่ครับ
ๆ จ้ะ อันนี้ส่งให้หมูกลับบ้านก่อนจ้ะ
มาครับผมมา
หน้าแล้งเด้ออีพ่อ ครับครับ ถ้าหน้าแล้งนี่พยายาม
นี่เพิ่นสิลงเทพแล้วก็สิไปใต้เลยจ้ะ
ไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ก็ได้ครับ
ปีนี้ก็คือน้ำหลายอยู่บ่ได้สูบน้ำ
ปลา ตึกแหเอาจริงนั่นเนี่ย
ก็ตกแห ตึกแหก็อยู่แต่ว่ามันเป็นปลาเลี้ยงของหมู่
โอ้ปลาเลี้ยง
แม่น ตึกแหเป็นปลาเลี้ยง
ครับ
ก็บ่บ่แซ่บ แต่ แต่มัน มันมี อั่น มันมีสระธรรมชาติอยู่
เออ
หน่วยหนึ่ง
จ้ะ
ผมก็ปล่อยถิ้มไว้บ่ได้สูบมาสองสามปีคือกันล่ะ
ครับ ปลาผมว่าคันไปนี่ตึกแหธรรมชาติคือหนองบ่ต้องปล่อยปลาได้ครับ
อยาก แม่นแม่นแม่นครับ
มันจังเล่าใจดี
<laughs>
พวกหมู่ลูกน้องอ้ายเวลายามมันมาหาแต่ละเที่ยปุ๊บนี่มันได้แหผมมันแล่นเลย แล่นลงเลย
<laughs>
บ่สนบอกว่าแพงเอ้ย บ่อนี้กูแพงกูหวง บ่สน
นั่นล่ะ
<laughs> เอาลงอย่างเดียวเลยติ
ไปเลยหิวเลยเออ
โอ้มื้อนี้ผมก็ขอบคุญขอบคุณนั่นดาบวิทย์เนาะ
ตับจิ๋ว
ดับจิ๋ว
เออดาบเจียวเนาะครับเนาะดาบเจียวเนาะครับเนาะ
นี่ นี่พอ
โอ้
อันนี้
ครับ
ของฝาก
ของฝาก
อืม
นี่แหละเพิ่นเพิ่นอยากกินตัวนี้พี่น้องเพิ่นเลยมา
โอ้
ได้กินพอดี
เพิ่นอยากกินหลายรอบแล้ว
อันสิว่าแอ่วคันคันบ่ได้นี่สิมาแอ่วกิน
หลัง <laughs>
มาแอ่วให้พ่อให้พ่อเลย
เออหลังหลังมาส่ง FC
คันบ่ได้กินมื้อนี้
นี่แหละครับพี่น้องครับผมผมเฮ็ดไว้กับเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อลูกเพื่อหลานหรือว่าเพิ่
เอ้ย
ผู้มาทีหลังบ่ได้กินเด้อจ้า
นมาเยี่ยมมาเยียนสิแหละครับ
เพราะว่าเบิดแล้ว <laughs>
นี่คือผมมอบให้
สิสิสิได้เฮ็ด
ดาบเจียวเบิดเลยครับ
อันใหม่
เออ
โอ้ขอบคุณ
ท่าครับ
ครับ
จ้า
ครับ
ครับผม
คันได้
ขอบ ขอบคุณ
จ้าขอบคุณหลาย
ขอบคุณที่ใจ
ๆค่ะ
ที่
ครับ
ขอบคุณ
มา
ผม
หลายๆ
เยี่ยมพ่อปอมที่มาให้
จ้า
ครับ
กำลังใจเนาะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ผมครับครับ
ถ้ามียามใด
ครับ
ผมครับ
จั่งสิได้เฮ็ดอีก
ครับผม
คนเราก็
จ้า
คือเพิ่น
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อไป
บ่มีแนวมาฝากเพราะว่า
โอ๊ย
บ่บ่เป็นหยังหรอกครับ
บ่เป็นหยัง
บ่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 
มาแบบฉุกละหุก
บ่ครับบ่บ่ขอ
เออ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวงวดหน้างวดหน้าก็สิได้คุยกันดีๆก่อน
ให้
ครับครับ
เดี๋ยวได้ ได้บอกมื้อมาหา สิมายามอีก
จ้ะ
ครับ
อยู่
จ้าๆ
มา
ๆ
ครับ
หาก็ดีใจครับ ดีใจดีใจที่
ครับ
อันนี้คือ
มี FC มีพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ครับให้ก็มันเป็นกำลังใจที่ดี
อืม
ครับ
ที่สุดครับผม
ผม ผมมัก มัก มัก มักวิธีแบบนี้แหละครับวิธีแบบ
ครับผมเฮาก็หากินแบบ
เออ
ครับ
บ้านๆเฮานี่แหละครับผม
ครับผม ผมก็มัก ผมถึงปลีกวิเวกออกไปอยู่คนเดียวอยู่นะ
ครับ
อืม
ดาบเจียวเพิ่นก็บ่กินเหล้ากินยาเฮาก็การ
อืม
ครับ
เดินทางเดินหยังนี่ผมมึงแล้วก็ว่าบ่ได้เป็นห่วงปานใดดอก
ครับผม
แต่ว่าก็ขอโชคดีว่าบ่อยากให้มีภัยอันตรายแก่ตัวเจ้าของนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่แค่นี้ผมก็ว่า
ครับ คร
บ่เป็นหยังหรอก
ครับ
ับ
ครับ
ผม ครับ
ครับ ๆโชคดี
ครับ
โชคดีปีใหม่ไทยเรานี่ล่ะจ้ะ
ครับ ครับผม ครับครับ
วันที่สิบ ร่ำรวยเงินทองซุผู้ซุคนจ้ะ หายโรคหายภัย
บ่ต้องไปหมกเด้อครับบัดนี้ไปซอยกินกับกินดีกว่าเด้อ
ครับ บ่กล้าเลยพี่พ่อ
<laughs>
บ่กล้า
ไอ้หมู
เหล้าเพิ่นก็บ่กินเนาะ
เฮ็ดจั่งใด
หยังเพิ่นก็บ่กิน เพิ่นก็บ่กล้า
ส้มหมูผมก็ผมก็ไปปิ้งก่อน
ครับ ครับครับ
อืม ๆ โอ้ ดีรักษาสุขภาพ
แต่ว่า
บ่กล้า
ดีอยู่
ทำไมหมูมาหั่นนี่บ่กินสุกเลยที่เอาไปมาว่าจะบ่กินสเต็กมัดนี่นึง
<laughs>
เสียบหลายอีหลีมื้อนึงเนี่ยเที่ยวไปเพิ่นว่าสิกินอันเดียว
ครับ
<laughs> จ้ะ
ตอนเดียว
อ่าจะสั่นนะครับเด้อ
เอาไปมาเพิ่นกินคนเดียวเลย
เออ <laughs>
ครับครับครับงั้น
ครับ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 โชคดี
จั่งใดขอครับขออนุญาต
จ้า
ครับผม
ครับ ครับพี่ทุกท่านครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อครับ
ครับผม
จั่งว่ากันใหม่เนาะ
ครับ
มาก็มีเซฟมีหยังแล้วล่ะบ่ต้องย้านแล้วบัดนี้
อืม อั่น เพิ่นรักษาการอยู่ไสเกาะ อยู่พยัคฆ์เนาะ
ดาพยักพยัก
พยัคฆ์พยัคฆ์
อยู่พยัคฆ์จ้ะ
พยัก
จ้า โอ้ พี่น้องเรากลับเบิดแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
ครับผมเพิ่นก็ธรรมดาละเขาเจ้ามาถมกันมื้อนี้สี่ชุดครับผม
อืม
แต่ก็ดีอย่างล่ะเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นก็เพิ่นผ่านมาพอดี
เออ ง่าย ๆเนาะ
ก็เลยเพิ่นว่าเออแวะเข้ามาให้กำลังใจมากินข้าวกินน้ำนำมาคุยนำล่ะแต่บัดนี้ก็เลยพอดีมีส้มส้ม
จ้ะ
สมปลา
ปลาโด
ตอนปลาโดเนาะพ่อ
ดู
<laughs>
ก็เลยตำบักแตงให้สู่เพิ่นกินนำล่ะ
โอ้ คันแม่นเราบ่มีนี่จักเราสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เออก็
ปกติแล้วเขาเจ้าก็บ่อยากกินมาได้ดอกหนึ่งว่านี่ยังเขาเจ้าก็กินอยู่ซุมื้ออยู่
<chuckles>
แม่นแม่นครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็อยากมากินจั่งซี้เพิ่นว่า
เออ
เห็นกินเป็นตาแซ่บหลาย
เออ
อืม
แซ่บหลายจ้อยหมูจนมากินหมดเลย
ครับผม
<laughs>
ไอ้คนเจียวอันไอ้คุยคนเจียวเฮาแม่นบ่
เออ บ่ อันนิลเพชรรึหยังเกาะ
เออนินเพชรของเพิ่นน่ะ
เออ
เตะก็นำกันอยู่หั่นล่ะจนว่า
จ้ะ
ไปแล้วครับบัดนี้ครับหมู่พี่น้องเฮาก็อวยพรให้ไปทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
จ้ะ
ให้มีความสุขความเจริญเลยว่าภัยอันตรายยับให้มีมาใกล้ทุกผู้ทุกคนไปฮอดตลอดปลอดฟังเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้เฮาส่งพี่เฮาส่งน้องเฮาก็สิลาพี่ลาน้องว่าเฮาสิไปเฮ็ดแบบใดต่อแบบใดก็จังว่ากันอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ